สวัสดีค่ะนี่เป็นผล test นะคะ เป็น CPU บอร์ดนะคะ เป็น CPU เป็น i3 60898P นะคะ แล้วก็เมมบอร์ดก็จะเป็น H110 นะคะ เป็น ASUS นะคะตัวนี้ แล้วก็ Memory จะเป็น DDR4 นะคะ4 กิกนะคะ กราฟิกการ์ดจะเป็น 1050 นะคะ อันนี้คือมองเห็นหมดนะคะ มาดูที่แลนนะคะแลนใช้งานได้ปกตินะคะ พัดลมนะคะ ระบบปฏิบัติการทำงานปกติทุกอย่างนะคะนี่ค่ะเรามาดูที่ CPU Z นะคะนี่ค่ะก็จะเห็นเป็น i3 6098P นะคะ แล้วก็ H110M Plus นะคะ ตัวนี้เป็น ASUS นะคะ Memory จะเป็น RAM DDR4 4 กิกนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เห็นหมดเลยนะคะ เปิดติดเข้าหน้า Windows ได้นะคะ สินค้าใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็สล็อตการ์ดจอเห็นนะคะ เห็นเป็น 1050 นะคะ ตัวนี้ แล้วก็แลนตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คือ USB ตัวนี้ใช้แดนได้ปกติทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมาส์คีย์บอร์ดติดหมดนะคะ ค่ะ